สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุษาคุณไพศาลค่ะ กลุ่มหม่องน้ำสมุนไพรนาคาค่ะ ค่ะหม่องน้ำสมุนไพรนาคานะคะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 2 ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ ค่ะหม่องน้ำสมุนไพรนาคานะคะ เป็นสูตรของตาเพ็ง แรกเริ่มเดิมทีคือตาเพ็งเป็นคนคิดค้นสูตร เสร็จแล้วต่อมาตาเพ็งได้เสียชีวิต ทางญาติญาติก็เลยได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งขึ้น แล้วก็สืบทอดผลิตภัณฑ์ตามคำเรียกร้องของลูกค้าค่ะ ค่ะส่วนผสมหลักนะคะจะเป็นไพลสกัด น้ำไพลสกัด รวมกับสมุนไพรตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นขิง เป็นขมิ้นค่ะ แล้วก็จะมีตัวยาอื่นๆนะคะ แล้วก็มีพิมเสนการบูนแล้วก็เมนทอนค่ะ ค่ะ ปัจจุบันสินค้าของเรามีนะคะหม่องน้ำสมุนไพรนาคาเป็นแบบน้ำแบบสเปรย์แล้วก็เป็นหม่องสมุนไพรนาคาเป็นแบบเนื้อครีมค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะก็คือการรวมเอาสมุนไพรต่างๆ มาสกัดแล้วก็ผสมอยู่ในขวดเดียวกันทำให้มีฤทธิ์ช่วยลดการปวดเมื่อยร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นปวดสันหลังบั้นเอว ขาข้อเข่าตะคริว ช่วยแมลงสัตว์กัดต่อย สมานแผลต่างๆ แก้วิงเวียนศีรษะค่ะหม่องน้ำสมุนไพรนาคานะคะ สามารถมาซื้อได้ที่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 2 ตำบลบึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ หรือจะที่เพจหม่องน้ำสมุนไพรนาคา แล้วก็เบอร์โทร 0887644486 แล้วก็เบอร์ 0934108702 แล้วก็จะมีร้านจุดจำหน่ายอีกร้านหนึ่งจะอยู่ที่ถ้ำนาคาค่ะ ทางขึ้นพอดี